กลับบ้าน ตื่นได้แล้วลูก ไปหาหมอปะ ไปได้เวลาฉีดวัคซีนแล้วครับ กลับบ้าน บ้านเอ้ย บ้านอ้วน บ้านอ้วน ไปฉีดวัคซีนลูก ลุกได้แล้ว ยังอย่าหลับต่ออีก ลุกได้แล้ว แมวแมว คนกำลังสินอนมากวนนี่ยังไงนี่ ไปเร็วลุก เร็วๆลูกบ่ายแล้ว เดี๋ยวค่ำ ไปเร็วไปลุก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  อย่านะ อย่าให้กลิงกลิงนะ กลิง กระปั้นกระปั้น ไหนเปิดรถ
จะไปหาหมอฉีดยาวัคซีนแล้วนะ
โดนแน่ๆวันนี้โดนจิ้มตูดแน่ๆยายวาย ถึงคลินิกแล้วนะครับไป วันโดนแน่ๆยังไงก็อ้วนโดนแน่ๆโดนแน่ๆอ้วนก็โดนแน่ๆ
อ๋อเนี่ย
เหยียบ พ่อก็ปึก พ่อก็เปิกเหมือนหล่าเลยเนาะ
ล้างเดือน
เหลือลูกคนเดียว รอด้วยสิ เดี๋ยวจะเข้าไปหาคุณหมอแล้วนะครับ
ไปหาคุณหมอกัน
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะลูก
เดี๋ยวเราหยอดยาแป๊บนึง
ตอนนี้โดนฉีดไปแล้วนะครับโดนฉีดยาไปแล้ว เหลือคุณหมอเตี้ย ให้ยา อีกตัวหนึ่งนะคะ วัน บ๊ายบาย วันไม่ร้องสักแอะ
ป่าสวย
อร่อยไหมขนมอ่ะ
อันน่า
โดนโอ้ยโอ้ยอยู่สู้สู้สู้อย่างงุดหงิดงุดหงิด
อันน่า อันน่า
โอ้โห
ทำไมดุ
โกรธเหรอ
ทำไมดุ นะ กินนมไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องไม่เอาน้องไม่เอาค่ะ
กินนมไหม กินนมไหมคะ กินนมไหมคะ กินนมปะ
ขอทั้งวันนะขนมอ่ะ
หมดแล้ว
หายนมหมดแล้วอดกินแล้ว
ไปสิไปอุ้มเอาลูกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ไปแล้ว ไป ไป
ไปพี่อุ้มมาแล้วไม่ว้ายไม่อุ้ม งอนแล้ว งอนเขาไม่ชอบไปแกล้งเขา
มาแก้เขาเขาไม่ได้แกล้งนะ
เถียงด้วยนะ
ไอ้อ้วน
อ่า
เป็นไงบ้าง เจ็บไหม
โดนแย่
โดนแย่โดน
โดนแย่โดนแย่ใครแย่ลูกใครแย่
ใครแย่ไหนคนไหนคนไหน คนไหน
จำไหม
ก็หมวนเลย
ขอน
คนไหนอ่ะ
ต้องมองหน้ากันขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วไป มาทางนี้ลูกมา
ประตูหน่อย
ก็บอกจ้ะ ลองลง
ไปนั่งลง แม่ขึ้นแล้ว อันนี้ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านแล้วครับ หนูเล่นลมไหมหนูเล่นลมไหม มาลงมาลูก พ่ออุ้มมา โอ้ย
โอ้โดดมาเลยเหรอ
อุ้ย เสียงพี่เห่า เสียงพี่จ๋องเจ๋งพี่จุ๊กจิ๊ก พี่ตอนแตนพี่อะไรอีกวะ อุ้ยทักทายน้องเหรอลูก ฮะพาไปทักทายสิปะพาอุ้มไป ทักทายพี่ก่อนทักทายพี่ก่อน อย่าให้กล้าอย่าให้จมูก เฮาอีหยังวะซุ่มนี่แม่เฮาอีหยังวะ สู้เฮายังสู้ ยางว่าเบิ่งซื้อ ลูก อยากลงไหม อย่าให้ดมนี่นะ
อยากอยู่ในบ้านอยากอยู่ในบ้าน พี่อยากจะน้ำน้องอย่าน้ำน้องนะลูก อ้วนจะมีเพื่อนนะคะแต่ตอนนี้คือเพื่อนยังเล่นด้วยกันไม่ได้เพราะว่าเขายังรับวัคซีนไม่ครบนะคะเพราะว่าคุณหมอไม่อยากให้น้องออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำจริงๆแล้วอะ ต้องรออีก1 เดือนก่อนนะคะ ก็พาน้องวิ่งเล่นในบ้านได้ แต่ว่าคือออกข้างนอกเนี่ยคือเขาไม่อยากให้ออกเลยอะเพราะว่าเมื่อกี้ไปหาคุณหมอมาแล้ว ก็แจ้งแฟนคลับ ตัวสั่นเลยเนี่ย โอ้ยขาโหดว่ะ ไปกว่า ไปนะ
อ้วนหิวน้ำ เอาข้าวเที่ยงให้เลยดีกว่า อ้วนจะกินข้าวเที่ยงแล้วครับ เอาอีกกำหนึ่ง ก็มันรักไปแล วจะให้ถอนตัวยังไง คิดบอกเลิกกับเธอที่ไร หัวใจอะไรวะลองต่อไม่ได้แล้ว <laughs> วัน คึกคักหน่อยสิลูกโดนจิ้มตูดแค่นี้หนูง่วง หนูง่วงจริงๆเขาง่วงนะคะ